สบายดีพี่้นงมวันนี้ไม่กินสินดาดนาบัวพันเดอร์พี่นนองกินสินดาดได้บาเหนื่อยยากเ้อมาเห็ดแสมกันเด้อพี่นนองเด้อเอาโซปินมาเปิดสินดาได้วหมมูกระทะเหนื่อยยากเหนื่อยยากมุกกระทะ มีูมีหมูมีซสันแลนะก่ะมีอันเนื้องัวพี่เนอะอันเมื่อเนี้ยกินเป็นมือสำหรับมือบุญเนาะพี่นนองเนาะเพราะว่ามืเออรนกะอันออกพั้นซาเลยพี่เน็ะเป็นมือออกพั้นซาทั้งบาทัวพันอัน เป็นพือมือนีกนะันเลยถ้าแบบขางูขาหมูพี่เนาะเอาวางตีอ่ะ,อะออยิง่ปปง,อองเองอะไรพันกินเองเป็นอยู่เอาน้ำซุปนวดอยู่บ่ละนั้นมาเสิที่บ้านนะท่านมาตีมากินดีๆสิส ไม่ได้พูดบสบายพี่นนองมันม่ควเป็นวัดเป็นไอผู้ดีครับอันกินชินดาเนื้อยาซส่วนหน้องพี่นนองเป็นส่วงส่วงวดัดบ่ฟันกัเป็นวดนัดเหมือนกันเด้าที่ เม่ตว้ออิเรน้อน้อกันเป็นวัดด้จรงห้อแต่ว่าจยกิน,น,น,นกินแนวเยน็นเปิดสีเลย มีเหงกันกระโพงกระแสนะแกระโ o เลิกว่าเดือดเดือดปเป็นว่านเดืเกนยวกับีกินเย็นๆเนา่ปเยนาะดียวะ พี่อานหนงเลยแนี่ะออกบอกทุนออกอบอ้เอาตอนที่แหตอนตาไบ่นาซันพี่ได้จะกินสินบ่ฮะอามาถวยจ้ะะ ช่วอยู่บ่ได้นี่อ้าวบ่ได้ยอส่วนหอนฮจ้าีองเสรขวมอนกแล้ว มาเลยมาคุมกันเป็นไข่ สมได้ล่ะสมได้แลมาถึงตาที่ฝงตาเสียบตาได้หนึอเเอ ใส่ไข่น้ำแบบไข่มากเมียเอาไม่จับตุ๊กแก

อืมต <c ười> <c ré> um, ้องไปกับป้าเเด็กัทานเบ่อเด็กเอาตัวนันที่ต้องมาเปิดอีกตลอยเ็นเหมันหัน ที่ทานเบิดได้เต่านะพาที่จะเอาเป็นก่อนใช้เรือบ้อส xem à, anh em gần đây được thì anh sẽ à, này đưa chưa đủ nhân <laughs> บอกใครเหรออเออวนอนผู้ที่สร้งวัดพี่เด้ทั้งแถวยพนี่เอาเงี้ยเลรวมทั้งเถวยรวมทันมาทั

In a nha, mặt bia được rồi. mặt bia mà bia mặt bia đi bia mặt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  bia Hả bia mặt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  Ừ, khi nào mặt bia mặt bia mặt

dạy cho ăn đi ngon đến đây. A một bát quần áo bỏ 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 ăn bỏ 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 ăn. bỏ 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 ไปยบอกแดดหมดสาวทั่ใส่คอยนี่แดดก่อนสิไปเห็นเบิรงวันที่เบิรงเดือนปีวันที่ก่อนบอกเบิรงเหมนไปแดดมาบอกสุฟั่ง่าบ่มนเทวิภูนโอ้ทางใช่ได้

ฮะแล้ก็ยกบกระเบนาหนึ uh> ่นี <h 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 ่ดูบางทีเดี๋ยวมันใหญ่กันซื้อหมอลามันใหญ่มากยางกันขุ้งบมือยังเขาอบ้นฮะยังไงอันนี้มันหมอยหญดิหบ่ให้เด้อ ว่ยค่ะมีตัวแม่มอนโนดไม่ได้หันโอ้ยเะ็บปลาให้ปวดใ่เขาจะได้สมุดดีหรดเขาจะได้ในตู้อุปถ ใคเลยไปดใครเนียจะไปฝั่งจแบนหนไ สามสันย่เสโจบแ้เลอู้เลืลวเฮะเอามืงหน้าเปลาแดมาเลยไม่ได้คอับีครับปลาอืมปลาเลยพ่แทนไปหันไปไปเลย

อืมอืมาให้แ้่นเบกทีเดี๋ยไปซื้อโจ๊กใ้เนาะได้อะจ๊กก่อนจกเลยมีเนียเกินได้นี่เนี่ยขาจาปลาเนี่ยนี่ขาวมีขาเขาแล้วก็กินได้เยอะพูดเยอะขุก็บอกิน

กินไปกันสิบหกกินี้ก็ันสามีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องเบอร์สิบหกทุกคนเด้อที่เข้าห้กำลังใจเด้อบอกกันคลิปหน้างได้พี่น้องเด้อสบายดี 拜拜。Bye bye.